240
รอบที่แล้ว 208
ไม่ใช่
อันนั้นหวยลาว
เลขธูปเลขธูปไทย
อ๋อ คนละวัน
งงอีกแล้ว
ชุดอะไรรัฐบาลนะ
208ค่ะ 208
ใช่ไหม
ใช่
โอเค มาสวัสดี 2,800 คนดูนะใครจะเข้าบ้านนะคะหนูขอแม่ 1:55 1:55 หนูปิดการเข้าบ้านนะ 1:55 หนูปิดการเข้าบ้านใครจะเข้าบ้านแอดบ้านเขียวตอนนี้นะคะ99 บาทนะคะหนูจะแคปเลขธูปลงแล้วหนูจะลงเลขธูปแล้วนะคะ เห็นเลขธูปแล้วทำมืออย่างนี้เลยหนู สวัสดี 4,000 คนดูค่ะ1 นาทีค่ะ99 บาทอยู่ได้ตลอดชีพนะคะ99 บาทอยู่ได้ตลอดชีพนะแม่จ๋าใครที่โอน99 บาทแล้วนะคะไม่ถึง1 นาทีแม่ได้เข้าบ้านเลยไม่ถึง1 นาทีได้เข้าบ้านเลยหนูกล้าพูดเลยแม่โอน99 บาทแล้วไม่ถึง1 นาทีแม่ได้เข้าบ้านเลยนะคะแล้วก็เป็นกลุ่ม VIP ตลอดชีพแม่เข้าไปแล้วนะคะจะอยู่ในกลุ่มได้ตลอดชีพเลยนะคะอยู่ในกลุ่มได้ตลอดชีพแนวทางครบทุกชุดหุ้นฮานอยลาวรัฐบาลไทยครบทุกชุดพรุ่งนี้หนูมั่นใจรอกรีดได้เลย รอกรีดได้เลยแม่ เป็นกลุ่ม VIP เป็นกลุ่มแนวทางค่ะ เหวออยู่แป๊บนึงหนูกำลังเหวออยู่ตัวสุดท้ายไม่จะหมดแล้วหนูจะ ตัวสุดท้ายไม่จะหมดละ โอ้โหป้าน้ำหน้าใหญ่มาก ป้าน้ำหน้าใหญ่มากท้องกี่เดือนแล้ว5 เดือนแล้วค่ะได้ลูกชายคลอดเดือนมีนาค่ะ คลอดเดือนมีนา หนูจะแคปหน้าจอหนูจะถ่ายลงกลุ่ม ตอนถ่ายรูปอึบนะคะรบกวนไม่เสียงดังนะจ๊ะ หนูกล้องโทรศัพท์มึงคือแบบมัวเหมือนชีวิตมึงเลยอะ
ไม่ได้เช็ดสักที
ใครรอแนวทางรอแป๊บหนึ่งเด้อ โหป้านันอ่านไวมากกูยังไม่กำลังจะกดแท็กป้านันป้านันอ่านแล้ว ป้านันส่งให้หนูหน่อยนะคะหนูกำลังไลฟ์อยู่จ้า เอา เด้งหายไปเลย มา ใครจะเข้าบ้านรีบเลย ใครจะเข้าบ้านรีบเลยแม่เอางี้นะแม่นะฟังหนูนะใครที่เข้ามาดูไลฟ์นี้นะหนูบอกเลยนะว่าพรุ่งนี้มีศูนย์ พรุ่งนี้มีศูนย์แม่เชื่อหนูเลยสวัสดี 4,400 คนดูนะคะ สวัสดี 4,400 คนดูหนูมั่นใจพรุ่งนี้มีศูนย์